สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคลิปต่อไปของเรานั่นก็คือ ค่ารายงวดนะคะ ค่ารายงวดของเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 อย่างก็คือเงินรวมของค่ารายงวด แล้วก็ค่ารายงวดแบบผ่อนชำระค่ะ เรามาดูอันแรกก่อนก็คือเงินรวมของค่ารายงวดนะคะสำหรับเงินรวมของค่ารายงวดเนี่ยเราต้องการฝากเงิน 12,000 บาททุกสิ้นปี โดยที่ธนาคารให้อัตราดอกเบี้ย 4.12% คิดดอกเบี้ยทบต้นทุก 3 เดือน เมื่อสิ้นปีที่ 4 เราจะมีเงินในธนาคารเท่าไหร่ เรามาดูก่อนว่าสูตรการหาเงินรวมของค่ารายงวดเนี่ยหาได้จากสูตรไหน เราสามารถหาได้จากสูตร SN เท่ากับ R วงเล็บ 1 บวก R ทั้งหมดยกกำลัง n ลบ 1 ส่วนด้วย R ซึ่ง SN ตัวนี้ก็คือเงินรวมของค่ารายงวด R ตัวนี้คือเงินที่เขาเอาไปฝากนะคะ R ตัวนี้ก็คืออัตราดอกเบี้ยต่องวด และ N ตัวนี้ก็คือจำนวนงวดนั่นเอง ซึ่งเรามาพิจารณาแล้วเราก็จะได้ค่ะ ตรงนี้ค่ะเงินฝาก 12,000 บาททุกสิ้นปีก็แสดงว่า R ใหญ่ของเขาก็คือ 12,000 บาท แล้วก็ถัดไปค่ะ อัตราดอกเบี้ย 4.12 แต่อัตราดอกเบี้ยตัวนี้น่าจะเป็นอัตราดอกเบี้ยต่อปีนะคะ เพราะฉะนั้น R ก็จะเป็น 4.12% หารด้วย ตอนนี้เราต้องเปลี่ยนต่อปีให้เป็นต่องวดก่อน คิดดอกเบี้ยทบต้นทุก 3 เดือน การคิดดอกเบี้ยทบต้นทุก 3 เดือนหมายความว่า 1 ปีก็จะมีอยู่ 4 งวด เราก็จะหารด้วย 4 ดังนั้นอัตราดอกเบี้ยของเราจะเป็น 1.003% ต่องวดนั่นเอง เมื่อสิ้นปีที่ 4 นะคะ เมื่อสิ้นปีที่ 4 ก็คือจำนวนงวดคือค่า n เมื่อสิ้นปีที่ 4 1 ปีมี 4 งวด นั่นหมายความว่าก็จะเป็น 4 คูณ 4 เป็น 16 แสดงว่า 1 ปี 4 ปีจะมีทั้งหมด 14 งวดนั่นเองนะคะ เราก็เอาไปแทนลงในสูตรนั้นเลย SN เท่ากับ R ใหญ่วงเล็บ 1 บวก R ทั้งหมดยกกำลัง n ลบ 1 ส่วนด้วย R เล็ก R ใหญ่ของเราก็คือ 12,000 นะคะ 12,000 แล้วก็วงเล็บ 1 บวก R เล็กคือ 1.03% ทั้งหมดยกกำลัง n ก็คือ 16 ลบด้วย 1 หารด้วยชึบ 1.03% ค่ะ ซึ่งเราจะนำไปแทนค่าลงในเครื่องคิดเลข ซึ่งเครื่องคิดเลขของเราเนี่ยจะใช้เป็นเครื่องคิดเลขของ Google เลย ดังนั้นนะคะ เราก็จะไปหาเครื่องคิดเลขที่เป็น Google เริ่มจาก 12,000 โอ้เกิน 12,000 คูณก็คือวงเล็บเปิด วงเล็บเปิด 1 บวกนะคะ 1.03% วงเล็บปิด ยกกำลังก็คือ x ยกกำลัง y ค่ะ ยกกำลัง 16 แล้วลบด้วย 1 วงเล็บปิดนะคะ แล้วหารด้วย 1.03% 1.03% แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว เราก็กดเครื่องหมายเท่ากับชืบก็จะได้คำตอบออกมา นั่นก็คือ 27,569 บาท 39 สตางค์เดี๋ยวเราคัดลอกตรงนี้ไปก่อนฟืบเพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือชืบเท่านี้เลยค่ะทำไมเป็นสีนี้เอ่ยขอสีน้ำเงินจะได้มองเห็นโอเคคำตอบของเราก็คือ 27,569 บาทกับอีก 39 สตางค์แสดงว่าดังนั้นนะคะ เมื่อสิ้นปีที่ 4 จะมีเงินในธนาคาร 27,569 บาทกับอีก 39 สตางค์ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือการหาเงินรวมของค่ารายงวดค่ะ ถัดไปค่ะ เราจะหาค่ารายงวดแบบผ่อนชำระกันเขาซื้อเครื่องปรับอากาศราคา 12,000 เขาต้องการผ่อนส่ง 12 เดือน โดยดอกเบี้ยร้อยละ 9.6 ต่อปีคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นทุกเดือนค่ะ เขาก็เลยว่าถามว่าไอ้จงกลเนี่ยจะต้องชำระค่าเครื่องปรับอากาศเนี่ยเดือนละเท่าไหร่ ทีนี้สูตรการหาค่ารายงวดแบบผ่อนชำระนะคะ เราจะหาได้จาก R ใหญ่เท่ากับ SN คูณ R วงเล็บ 1 ลบ 1 บวก R ทั้งหมดยกกำลังลบ n โดยที่ SN แทนด้วยราคาสินค้า ซึ่งราคาสินค้าของจงกลก็คือ 12,000 บาท แสดงว่าตัวนี้ก็คือ SN นั่นเอง ต่อไปผ่อนส่ง 12 เดือนค่ะ ผ่อนส่ง 12 เดือน ผ่อนส่ง 12 เดือนก็แปลว่าเขาส่งทั้งหมด 12 งวด ดังนั้น N ก็เป็น 12 โดยอัตราดอกเบี้ย 9.6 ร้อยละ 9.6 ร้อยละ 9.6 เนี่ยเขาคิดเป็นต่อปี แสดงว่าค่า R ตรงนี้ต้องใช้สำหรับ 9.6% หารด้วยจำนวนงวด ซึ่งคิดดอกเบี้ยทบต้นแบบทุกเดือน ก็แสดงว่า 1 ปีมี 12 งวด ก็เลยหารด้วย 12 ก็จะได้เป็น 9.6 นะคะ 9.6 หาร 12 ก็คือ 0.8% ต่อปี 0.8% ต่องวดนั่นเอง ต่อไปค่ะ เราก็จะได้ SN ก็คือราคาก็คือ 12,000 N คือ 12 งวด และ R ก็คือ 9.6% ส่วน 12 นั่นคือ 0.8% ต่องวดนั่นเอง จากสูตรค่ะ เราก็จะยกสูตรมาเลย สูตรของเราคือ R เท่ากับ SN คูณ R เล็กส่วนด้วย 1 ลบ 1 บวก R ทั้งหมดยกกำลังลบ n นะคะ โดย SN ของเราก็คือ 12,000 คูณกับ R ค่ะ R ของเราคือ 0.8% แล้วก็หารด้วย 1 ลบ 1 บวก 0.8% ทั้งหมดยกกำลังลบ 12 นะคะ เราก็จะไปกดเครื่องคิดเลขค่ะ เราก็จะไปกดเครื่องคิดเลขเหมือนเดิมเลย เครื่องคิดเลขของเราก็จะเป็นเครื่องคิดเลขของ Google เหมือนเดิมค่ะ ไปสำหรับการกดเครื่องคิดเลขนะคะ เราจะใช้การกดเครื่องคิดเลขจาก Google เลยนะคะ ก็เข้าไปใน Google แล้วก็พิมพ์คำว่าเครื่องคิดเลข แล้วก็จะมีเครื่องคิดเลขหน้าตาแบบนี้ขึ้นมา ทีนี้เราก็จะกด ด้านบนก็คือ 12,000 นะคะ วงเล็บเปิดคูณด้วย 0.8% นะคะ วงเล็บปิด หารด้วยนะคะ วงเล็บเปิด 1 ลบ วงเล็บเปิด 1 บวก 0.8% นะคะ วงเล็บปิด ยกกำลังลบ 12 นะคะ แล้วก็วงเล็บปิด ทีนี้ต่อไปก็กดเครื่องหมายเท่ากับเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะได้คำตอบออกมาคือ 1 อาจจะต้องจ่ายงวดเดือนละ 1,052 บาทกับอีก 76 สตางค์ เพราะว่าเราจะใช้คำตอบเป็นคำตอบที่เป็น 2 ตำแหน่งนะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็จะตอบชื่อทำไมเป็นสีนี้อีกแล้ว ซึ่งมันก็คือ 1,052 บาทกับอีก 76 สตางค์นะคะ ก็ดังนั้น จงกลต้องผ่อนชำระ เครื่องปรับอากาศ เดือนละ 1,052 บาทกับอีก 76 สตางค์นั่นเองนะคะ ง่ายๆใช่ไหมล่ะคะ เจอกันคลิปถัดไปค่ะ